สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย หลายคนคงจำกันได้สำหรับคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ก่อนหน้านั้นมาออกรายการตีสิบของพิธีกรคนดังอย่างวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศและคุณแพทณปภา โดยคุณพิธาก็ได้เล่าถึงความแสบที่พ่อแม่บ่นและดุที่สุด นั่นก็คือเรื่องรอยสัก ตอนเด็กๆชอบมาก พิธีกรบอกว่าก่อนนิ่งพี่กลิ้งมาก่อน คุณพิธาก็รีบบอกว่า ตอนนี้นิ่งสนิทแล้วไม่มีกลิ้ง แต่ก่อนกลิ้ง เดี๋ยวนี้นิ่งแล้ว และต่อมาอาจารย์คฑาชินบัญชร ก็ได้มาเปิดไพ่ตรวจสอบดวงชะตาของคุณทิมพิธา อายุ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า จะได้ดั่งที่สมหวัง ส่วนเปิดไพ่ใบที่สาม มีสาวสามคน อาจารย์คฑาทักว่าจะสับสนงงงวยนิดหน่อยเรื่องหัวใจ ในเรื่องความรักต้องระวังนิดหน่อย ช่วงกันยาตุลาพฤศจิกาจะสับสนงงงวย ภาพลวงตาด้วย ทั้งเรื่องการเมือง เรื่องความรัก อย่าไปหลงกล หรืออะไรไป แต่โชคดีมีเซนส์ของตัวเอง กลางปีหน้าขึ้นไป จะเป็นช่วงที่ดวงชะตาฟ้าเปิด และไพ่ใบต่อมา เป็นไพ่ความรัก ได้ไพ่พระรามเดินดง อาจารย์คฑาทำนายว่า ทั้งเรื่องงานและความรัก เดินดงไปก่อน ต้องเดินไปก่อน ความรักยังไม่ลงตัวหรือชัดเจน ต้องรอช่วงกลางปีหน้าไป เรื่องสุขภาพ ระวังเรื่องความร้อน เป็นไข้ และเรื่องกล้ามเนื้อกระดูก คุณทิมบอกว่าเคยผ่าตัดมาเมื่อสองปีก่อน ต้องสอดเข็มไปเจียหมอนรองกระดูก ไม่ให้ทับเส้นประสาท อาจารย์คฑาเตือนอีกว่าต้องระวังช่วงพฤศจิกายนนี้ และปี สองห้าหกแปด และพิธีกรก็ได้ถามต่อให้ว่าจะได้เป็นนายกไหม อาจารย์คฑาทำนายไพ่ว่าต้องรอเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้ อยู่ในช่วงเมษาพฤษภา สองห้าหกห้า ถึงพฤษภามิถุนาปี สองห้าหกแปด จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น และมีโอกาสสำคัญ โดยมีช่วงหนึ่ง อาจารย์คฑาได้พูดถึงฝ้าที่ตรงแก้มคุณพิธาด้วย ลักษณะของไฝฝ้าที่เกิดขึ้นตรงนี้บังเอิญตรงกับส่วนสำคัญ เรียกว่าเนินขาน ซึ่งมันปะทะกับปีเกิดของคุณพิธา คุณพิธาต้องแก้ไขโดยการรักษา แต่ส่วนอื่นๆไม่มีปัญหา คุณพิธาก็บอกว่าน่าจะเอาไม่อยู่ เพราะต้องหาเสียง มีแดดมีอะไรด้วย อาจารย์คฑาบอกว่าเป็นแค่ช่วงนี้ ช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม พอ สี่สิบสี่ ไป แล้วต่อให้มีฝ้าบ้างก็ไม่เป็นอะไร เพราะมันเดินมาตรงส่วนนี้แล้ว ก็คือส่วนจมูก อายุ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า จะได้สิ่งที่เราหวัง และจากที่หลายๆคนสงสัยว่ารอยที่แก้มคุณพิธาเป็นแผลเป็นหรือเปล่า วันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะว่าเป็นแค่รอยฝ้านั่นเองนะคะ และอย่างไรก็ตามการดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.